สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ Property Channel ตอนนี้คุณอยู่ผมปอนะครับนักลงทุนอสังหาและคอนโดไซลิสครับผมถึงแม้ว่าปอนะครับไม่ได้จบจาก interior โดยตรงนะครับแต่ว่าปอก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบการตกแต่งห้องเป็นอย่างมากนะครับและปอก็คิดว่าเพื่อนๆที่เปิดมาชมคลิปนี้ก็เช่นกันใช่ไหมครับปอมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าการตกแต่งห้องนะครับอาจจะไม่ต้องรอ interior ก็ได้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับเปิดรับชมไอเดียจากช่อง Property Channel นะครับก็สามารถเอาไอเดียไปปรับใช้ให้เข้ากันกับห้องของเพื่อนๆได้ครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้างานนะครับที่บ้านหลังนึงนะครับที่เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับซึ่งปอก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับผมสำหรับการที่จะตกแต่งบ้านน็อกดาวน์นะครับหรือว่าใครที่กำลังมองหาว่า เรามีพื้นที่ข้างบ้านนะครับจะขยายออกมานะครับด้วยการทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ไม่ต้องเป็นโครงสร้างที่มันดูเป็นถาวรนะครับก็อาจจะเป็นไอเดียหนึ่งในการตกแต่งห้องก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมาพูดกันถึง layout นะครับของตัวบ้านนะครับด้านบนนะครับตรงส่วนนี้นะครับจะเป็น area ที่เอาไว้สำหรับขึ้นไปนอนนะครับก็จะคล้ายๆกันกับคอนโด duplex นะครับสามารถไปดูกันได้นะถ้าเป็นคอนโด duplex นะครับหรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะวาง พวกตู้เสื้อผ้านะครับไว้อยู่ด้านบนนะครับเวลาอาบน้ำเสร็จก็เดินขึ้นไปนะครับผมแต่วันนี้นะครับเรามาคิดกันแล้วนะครับว่าการที่ตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านบนก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับเราก็เลยทำการ re-layout ใหม่นะครับในส่วนของ layout อันนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องทำการหาที่วางแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันควรจะอยู่ตรงไหนดีนะครับอันนี้อันดับแรกนะครับปัญหาสำหรับการ ตกแต่งบ้านหลังนี้นะครับผมปัญหาต่อไปนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับก็ทำให้มันมีความชิดกับดินนะครับพอมันเกิดดินติดกับตัวบ้านเนี่ยแน่นอนครับปัญหาอย่างหนึ่งนะครับปลวกมานะครับผมและนี่ก็คือ นะครับเจ้าตัวร้ายของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นปลวกนะครับเห็นไหม ขึ้นนะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวในส่วนของครัวนะครับครัวเนี่ยก็มีความชื้นนะครับแล้วก็ครัวเนี่ยก็ใช้เขาเรียกว่าไม้ที่เรียกว่าเป็น particle นะครับแน่นอนครับโอ้โหปลวกนี่ซัดเรียบเลยนะครับ มาเพียบเลยนะครับเห็นไหมเห็นรอยปลวกอยู่ไหมครับอันนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนตัวครัวใหม่นะครับผมทีนี้นะมาพูดกันถึงเรื่องของวัสดุที่เราจะเอามาใช้นะครับก็ต้องกังวลนิดนึงแล้วว่าถ้าเปลี่ยนเป็น particle แบบเดิมนะครับหรือว่าเป็น เรียกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์แบบสำเร็จที่ยกมาวางนะครับอย่างบางแบรนด์แล้วกันจะไม่ได้เอ่ยนามนะก็จะเป็นพวกไม้ particle นะครับแน่นอนอาหารปลวกนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ทีนี้จะมาก่อปูนนะครับก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นเห็นไหม มันเป็นตัวแผ่นพื้นนะครับหรือแผ่นวิวบอร์ดนะครับที่เอามาปูนะครับสำหรับบ้านน็อกดาวน์นะครับ มันไม่สามารถจะรองรับพวกครัวปูนได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้วัสดุทดแทนที่จะมีชื่อว่าซีเมนต์บอร์ดนะครับแน่นอนครับถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยปลวกไม่มีทางกินเข้าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นตัวครัวเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาใช้ตัวซีเมนต์บอร์ดหรือว่าไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับแล้วก็ถัดมานะครับ layout ที่เห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับเพราะว่าพอเราเดินออกจากห้องน้ำข้างนี้นะครับก็สามารถใช้งานตัวตู้เสื้อผ้าได้เลยนะครับมันก็จะมีความลืมงงนิดนึงก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นครัวนะครับถัดมาเป็นตู้เสื้อผ้าเลยอันนี้จะเป็นข้อสังเกตครับสำหรับงานตกแต่งที่นี่แต่ว่ามันอาจจะ เลือกไม่ได้มั้งนะเพราะว่าห้องเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กแล้วนะครับผมและตอนนี้นะครับหน้างานนะครับเรากำลังทำอะไรอยู่ก็คือเราทำการเปลี่ยนพื้นไปนะครับอีกปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของการใช้งานของบ้านหลังนี้นะครับด้วยความที่ว่าแผ่นพื้นเนี่ยมันเป็นแผ่นวีเวอร์บอร์ดนะมันมีการขยายตัวมากนะครับถ้าแนะนำเลยนะครับใครที่จะปูพื้นนะครับถ้าปูเป็นกระเบื้องนะครับอาจจะแตกได้นะครับปูกระเบื้องปุ๊บ พอมันขยายตัวปุ๊บร่องยาแนวก็จะแตกนะครับหรือที่เห็นก่อนหน้านี้จะเป็นกระเบื้องยางนะครับที่วิธีการติดตั้งก็คือใช้กาวแปะเข้าไปนะครับพอมันขยายตัวมันก็จะ ห่างออกนะครับมันก็ไม่สวยอีกนะครับฝุ่นก็จะลงไปในตามซอกๆต่างๆนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยใช้วิธีการ ต้องกันปลวกด้วยแล้วก็ต้องกันตัวไม้ขยายตัวด้วยนะครับก็เลยต้องมาเลือกวัสดุที่เป็นที่มีชื่อว่า SPC นะครับหรือว่ากระเบื้องยางแบบกิ๊กล็อกนะครับผมกระเบื้องยางแบบกิ๊กล็อกนะครับเขาก็จะปูแบบ เกาะกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่พี่เขากำลังจะปูอยู่นะ กิ๊กอย่างนี้ล็อกอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยมันจะ เหมือนเกาะกันไปทั้งแผงเลยนะครับแบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้เวลาสมมติพื้นมันขยายตัวนะครับมันก็จะไม่ไปไหนอ่ะนึกออกไหมครับและอย่างก็คือตรงขอบๆนะครับก็เผื่อที่ไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้มันหายใจนะครับ และแต่ว่าก็จะมีบัวนะครับครอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันขยายตัวเนี่ยมันก็จะไปทั้งผืนนะครับ มันก็จะไม่แตกนะครับแล้วก็กันปลวกด้วยนะครับแบบนี้นะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวบ้านน็อกดาวน์นะครับก็คือว่า ไอ้พวกที่มันอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ได้แบบมีชายคามาบังนะครับเพราะด้วยสไตล์นะเราอยากจะทำให้มันดูเป็นนอร์ดิกกันใช่ไหมครับเพราะฝนมันสาดเข้ามานะครับตัว น้ำมันสาดเข้ามาตัวแดดนะมันเลียนะครับพวกอุปกรณ์ fitting เนี่ยนะครับที่อยู่แบบเนี้ยประตูเนี่ยนะครับปิดไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้คือมันกรอบไปหมดแล้วนะครับยกแยกยกแยกยกแยกแยกอย่างเงี้ยเห็นไหม มันพังไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่จะมาใช้ในพวกนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีความลักษณะเหมือนทนแดดทนฝนทนอะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนครับประตูเนี่ยจะต้องโดนเปลี่ยนอีกเหมือนกันนะครับผม
The next day.
เดี๋ยวจะขออัปเดตหน้างานการตกแต่งที่บ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราทำในส่วนของงานสีไปนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบจะประมาณสัก 80% นะครับก็จะเหลือบางส่วนนะครับที่เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก่อสร้างโดยการใช้พวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ การทาสีเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพื้นผิวให้มันเรียบเสมอนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีรอยต่อของไอ้พวกแผ่นที่เอามาประกบกันนะครับก็มันใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีการ crack เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะก็ทำการซ่อมไปบ้างนะครับแล้วก็ทาสีไปด้วยแล้วก็ซ่อมไปด้วยเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สีที่ใช้หลักในบ้านหลังนี้ครับก็เป็นสีสีนะครับผมโดยที่ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็จะมีการตัดด้วยสีขาวนะครับผมเหตุผลที่ใช้2สีนี้ครับมีการตัดสีกันเกิดขึ้นนะครับก็เพราะว่าด้านล่างนะครับก็เป็นสีหนึ่งนะครับเพื่อให้มีการแยกโซนนะครับแล้วก็เรื่องที่2ครับก็คือจะใช้สีขาวในการตัดนะครับผมพอการที่เราตัดสีนะครับก็จะทำให้ส่วนที่เป็นด้านบนเนี่ยมันรู้สึกเหมือนลอยขึ้นนะครับเด่นขึ้นไปอีก ส่วนด้านบนเนี่ยที่ปอกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็ใช้ตัวสีเบจนะครับป้ายตรงบริเวณ corner ที่จะวางเตียงนอนนะครับแล้วก็มีลูกเล่นนิดนึงนะครับการใช้สีเขียวนะครับในการมาทาพวกราวบันไดต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราเดินลงไปอัปเดตหน้างานตรงส่วนด้านล่างแล้วกันนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านล่างนะครับเราก็ทำการติดตั้งตัวตู้นะครับที่เป็นตู้เอาไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ๆทีมช่างนะครับจากไอยรานะครับก็กำลังติดตั้งตัวส่วนของครัวนะครับซึ่งที่บอกไว้นะว่าครัวเนี่ยเราเลือกใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับเป็นวัสดุที่มันเรียกได้ว่ากันปลวก 100% แน่นอนครับเพราะว่าปลวกไม่กินปูนครับตัวนี้นะครับก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับก็ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเราแบ่งงานนะครับก็คือวันแรกเนี่ยเรามาทำในส่วนของตู้ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกท่อนหนึ่งเนี่ยก็มาทำในส่วนของตัวครัวแล้วก็ตัว ชุด ที่เป็นเหมือนที่เก็บของนะครับอยู่ด้านบนตัวนี้นะครับก็จะเป็น2ส่วนนี้เนี่ยที่เราเพิ่มเติมมานะครับให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเพราะว่าเรากลัวเรื่องปลวกนะครับก็จะใช้วัสดุพิเศษนะครับข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของไอตัวไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับมันทำจากวัสดุที่เป็นคล้ายๆกับปูนนะครับก็เลยทำให้ปลวกไม่กิน 100% แน่นอนนะครับแล้วก็อันที่2นะครับคือมันสามารถที่จะเรียกได้ว่าแปะลายไม้ลายลามิเนตเข้าไปได้นะครับเพื่อให้มันดูยังคงความสวยงามอยู่นะครับถ้าเทียบกับครัวปูนนะครับครัวปูนก็คือจะใช้วิธีการหล่อนะครับด้วยปูนครับก็จะทำให้ไม่สามารถจะ แทรกพวกลายไม้แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีขนาดที่เรียกว่าค่อนข้างจะหนานะครับอ้วนนะครับ ทำให้ครัวมันอาจจะดูไม่สวยได้แต่ว่าวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เอาไว้ทดแทนนะครับถ้าใครอยากจะได้ครัวสวยๆนะครับแล้วก็ปลวกไม่กินเนี่ยก็แนะนำเป็นครัวแบบนี้ก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวปอจะขึ้นลิงก์มาให้นะว่าสามารถติดต่อได้นะครับที่ไอยาลานะครับก็เป็น partner ของเราเหมือนกันนะครับในการทำครัวตัวนี้นะครับให้ปอนะครับ built-in ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหนแล้วกันนะครับ และนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานการตกแต่งที่บ้านน็อคดาวน์นะครับที่เราใช้เวลาการทำงานไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับที่บ้านน็อคดาวน์ที่นี่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่ปอจะพาไปรีวิวจุดต่างๆนะครับสำหรับบ้านที่นี่ว่าเราทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับก็รบกวนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์ให้ปอนิดนึงละกันนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอทำคลิปต่อๆไปแบบนี้นะครับก็รบกวนนะครับกด Subscribe นะครับให้กับปอด้วยละกันนะครับผมอันนี้คือวิวที่ปอตั้งกล้องนะครับถ่ายจากจุดที่เป็นเหมือนชั้นลอยนะครับของบ้านน็อกดาวน์ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ่ายลงมานะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมของงานออกแบบทั้งหมดละกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับขอเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับหน้างานที่บ้านน็อกดาวน์ที่นี่นะครับผมตัวบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเป็นบ้านนะครับที่กว้างประมาณสัก 3.3 เมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณ 6.8 นะครับพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 21 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นชั้น2เนี่ยก็อีกประมาณสัก 8 ตารางเมตรนะครับสำหรับในส่วนที่เป็นห้องนอนนะครับผมสำหรับตัว layout นะครับบ้านน็อกดาวน์นะครับโดยทั่วไปนะครับแล้วก็พวกคอนโดที่เป็น duplex นะครับผมห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างเนาะนะครับผมส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องนอนอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะครับแล้วก็พวกตู้ต่างๆนะครับก็อยู่ที่ชั้นบนเป็นหลักนะครับแต่ว่างานครั้งนี้เนี่ยเราทำการ re-layout ใหม่อีกสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานของคนที่อยู่อาศัยที่บ้านหลังนี้นะครับผมโดยที่เราโยกตัวตู้นะครับทั้งหมดเนี่ยที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับลงมาอยู่ด้านล่างแทนแล้วกันครับส่วนที่เป็นด้านบนเนี่ยก็จะเป็น area เหมือนที่เอาไว้ relax นะครับแล้วก็เอาไว้นอนอย่างเดียวแล้วกันนะครับตอนห้องนี้นะครับก็จะออกแบบมาให้เป็นแนว Modern Minimal นะครับผมโดยสีที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นสีเทานะครับตัดกับสีขาวนะครับข้างล่างเนี่ยโซนที่เป็น living kitchen dining เนี่ยเราเลือกใช้ที่เป็นสีเทานะครับส่วนที่รอยตัดนะครับก็จะเป็นรอยตัดที่อยู่ระหว่างตัวชั้น duplex นะครับกับชั้นล่างนะครับจะใช้เป็นสีขาวนะครับเพื่อให้ตัว space ของสีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็โซนด้านบนเนี่ยเราเลือกใช้สีขาวเนี่ยเพื่อให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะเพราะว่าตัวห้องนอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเล็กอยู่แล้วนะครับในส่วนที่เรายกขึ้นไปนะครับก็ใช้สีสว่างเนี่ยมันจะทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับผมภาพรวมเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะในแต่ละส่วนกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาดูในส่วนของห้องนอนแล้วกันครับจะเดินเข้าไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวหัวจะติดตัว ceiling นะครับตัวนี้มันอาจจะเตี้ยไปสำหรับปอนะครับผมแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะพอดีพอดีแล้วกันนะครับสำหรับคนอยู่อาศัยที่เป็นผู้หญิงครับซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พอดีนะครับผมก็ห้องนอนนะครับก็จะทำสีนะครับตรงบริเวณนี้นะครับให้มันดูเหมือนแบบเป็น cozy cozy นะครับเหมือนเรานอนอยู่ในรังนะครับแล้วก็วางเตียงตัวนี้เนี่ยคือ 3.5 ฟุตนะครับทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะสั่งทำมาพิเศษนะครับตัวเตียงเนี่ยเราก็ทำสูงมากไม่ได้นะครับถ้าทำสูงมากหรือว่าเราซื้อเตียงที่มันสำเร็จเอามาใส่เลยเนี่ยความสูงที่มันยิ่งสูงขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะชิดกับตัวเพดานตัวนี้มากเกินไปนะครับก็อาจจะนอนไม่ค่อยสบายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฐานเตียงตัวนี้ก็สั่งทำมาใหม่เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็มีติดนะครับตัวโคมไฟเอาไว้แบบว่าเป็น night stand นะครับดึงเปิดปิดง่ายๆนะครับเวลาก่อนจะเข้านอนนะครับมีวางของนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น area เหมือนที่นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะก่อนที่จะไปเข้านอนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ข้างล่างที่นี่นะครับไปพออยู่ในส่วนของชั้น1นะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของ living kitchen dining นะครับ combine อยู่ด้วยกันนะครับผมด้านในสุดก็จะเป็นในส่วนของ kitchen นะครับเดี๋ยวเราจะ move กันไปดูนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน living นะครับแล้วก็จะเป็นโซน dining ตรงบริเวณโต๊ะตัวนี้นะครับผมเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับสำหรับที่บ้านที่นี่นะครับสังเกตดูนะครับทางด้านซ้ายมือของปอนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของที่เราทำแผงขึ้นมานะครับบังไอตัว บันไดที่เดินขึ้นไปตรงชั้น duplex นะครับเพราะปอคิดว่าเนี่ยความรู้สึกของในการเห็นบันไดที่มันทำไม่ค่อยสวยนะครับเราก็เลยจัดการนะครับ <laughs> บังมันซะนะครับเหมือนทำเป็นช่องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำเป็นแผงบังตาด้วยนะครับแล้วก็ได้เพิ่มลูกเล่นด้วยนะครับในการตกแต่งบ้านหลังนี้นะครับผมพร้อมกันกับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือของปอนะครับก็จะเป็นตัวที่เราจะวางตู้เย็นนะครับด้านหลังตัวแผงตัวนี้นะครับก็พอเราเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวแผงตัวนี้มันบังตู้เย็นไปนะครับก็จะลดความดูเกะกะไปนะครับเพิ่มความมินิมอลนะครับให้กับบ้านหลังนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกใช้ในบ้านหลังนี้นะครับก็จะให้มันออกแนวแบบ Modern Minimal หน่อยนะครับก็จะมีความเป็นมินิมอลเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นพวกโซฟาตัวนี้นะครับเป็นโซฟาจาก Living Home Furniture นะครับก็ราคาค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างเนาะ190เซนติเมตรครับจริงๆนั่งได้ถึง3คนเลยนะแต่ว่าถ้านั่งสบายๆก็นั่ง2คนนะครับราคาอยู่ที่ราวๆ 8,000 กว่าบาทนี้พอจำไม่ได้แล้วนะครับที่เห็นเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะเตะตาอย่างนึงครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับชุดโต๊ะและเก้าอี้นะครับผมจากซีลีนเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะเป็นเก้าอี้นะครับไม้แท้นะครับตัวโต๊ะก็จะเป็นขาไม้แท้นะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น top ไม้นะครับมีความ feeling แบบมินิมอลสุดๆเลยนะใช่ไหมครับผมก็มีตัว armrest ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้มันเป็นไม้แท้นะครับแล้วก็ทำการพ่นเคลือบนะครับก็ผิวของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยละกันนะครับราคาเนี่ยผมจำไม่ได้ละกันนะ <laughs> เดี๋ยวพอจะขึ้นมาให้อีกทีนึงนะครับตัวเก้าอี้เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆเนาะแล้วก็ตัว top ตัวโต๊ะนะครับแล้วก็ขาในขนาด60 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณเกือบ 5,000 บาทนะครับเพราะว่ามันก็เนาะมันเป็นไม้แท้นะราคามันก็อาจจะดูดีๆขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าพอคิดว่ามันเหมาะสมละกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอามาตกแต่งแนวแบบมินิมอลมินิมอลนะครับก็ชุดนี้เนี่ยถือว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็เหมาะสมมากด้วยนะครับสำหรับบ้านที่มันแบบเล็กๆนะครับก็ไซส์แบบคอนโดนะครับบ้านน็อกดาวน์อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเหมาะสมมากนะเพราะมันเป็นไซส์60คูณ60นะครับแต่ว่าอาจจะดูไม่เหมาะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีบ้านหลังค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวโต๊ะที่มันมีขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้มัน match กันกับตัว layout ของตัวบ้านของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา move กันไปดูในส่วนอื่นแล้วกันนะครับไปอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์หลักนะครับสำหรับงาน renovate ที่บ้านน็อกดาวน์ตัวนี้นะครับเพราะว่าปัญหาที่ปอชี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็คือในส่วนของปลวกมันกินนะครับผมปลวกมันกินครัวตัวนี้นะครับคือเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นครัวนะครับมันมีความชื้นที่สะสมอยู่แล้วนะครับจากการล้างจานเอยนะครับน้ำทิ้งเอยทุกอย่างนะมันจะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับยิ่งบ้านแล้วกันนะครับบ้านนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยโอกาสที่ปลวกจะรับประทาน <laughs> สิ่งต่างๆที่เป็นไม้นะครับที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับผมอันดับแรกที่เราแนะนำกันนะครับก็คือพยายามฉีดปลวกบ่อยๆแล้วกันนะครับอัดปลวกบ่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้น้องนะครับเข้ามาย่ำกรายตรงบริเวณของเรานะครับผม อันดับที่ 2 ที่เราพอจะป้องกันได้ก็คือวัสดุเอามาทดแทนไม้ได้นะครับ เช่นวันนี้เนี่ยที่ปอเลือกใช้ก็คือจะเป็นตัวตู้ครัวนะครับที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับจากแบรนด์ที่มีชื่อว่าไอยรานะครับผมเขาเป็นผู้ผลิตนะครับตัว built-in นะครับสำหรับครัวโดยเฉพาะเลยนะครับผมแต่ว่าปอก็เพิ่มเติมให้เขาช่วย built-in ตัวตู้ตัวนี้เข้ามาด้วยแล้วกันนะครับตู้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตู้ที่เอาไว้ใช้เก็บเสื้อผ้าต่างๆนะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็พอเราออกมาจากห้องน้ำเนาะเราก็เปลี่ยนชุดตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะง่ายแล้วกันนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของครัวนะครับเพื่อให้มันมีความต่อเนื่องแล้วกันเนาะตัว built-in เนี่ยมันก็จะมีลายเดียวกันนะครับก็จะดูสวยงามนะครับผมเหตุผลอย่างหนึ่งนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับเพราะว่าวัสดุทดแทนอื่นก็มีนะครับอย่างเช่นแบบครัวปูนไปเลยไหมนะครับพอจะบอกว่าครัวปูนเนี่ยมันทำได้เหมือนกันนะครับสามารถทดแทนได้นะครับกันปลวกได้แน่นอน 100% เหมือนกันนะครับครัวปูนนะครับแต่ว่าปัญหาคือว่าครัวปูนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องแลกมาก็คือพวกอิฐนะครับมันจะมีขนาดใหญ่เวลาเราเรียงกันขึ้นมานะครับหรือว่าก่อ top อะไรต่างๆนะครับมันจะมีขนาดใหญ่นะครับทำให้มันดูอ้วนนะครับมันดูไม่ slim นะครับมันก็ออกมาไม่ค่อยสวยงามเท่ากันกับไฟเบอร์ซีเมนต์แบบนี้นะกันนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่ใครจะใช้นะครับสำหรับใครที่แบบเน้นแบบหนักๆเลยนะแบบเคาะกะละมัง wok กันเต็มที่แบบนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นครัวปูนนะครับก็น่าจะดีนะครับครัวปูนนะครับ top ด้วยกระเบื้องอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าแล้วกันนะสำหรับใครแบบนี้เนี่ยมันลักษณะเหมือนแบบเตรียมอาหารนะครับ cooking เบาๆนะครับผม เวลาจะ cooking ก็แบบชิลๆเปิดหน้าต่างนะครับให้มันระบายระบายแบบนี้คือแบบเอาเบาๆนะครับก็ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยก็จะตอบโจทย์นะครับแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับใครสนใจนะเดี๋ยวปอทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครอยากจะทำ built-in ครัวกับไอยรานะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับติดต่อไปหาพี่เขาได้นะครับพี่เขาค่อนข้างจะใจดีนะครับก็แนะนำหลายๆแบบด้วยแล้วกันนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมตัวครัว built-in จากไอยราตัวนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยอยากจะแนะนำกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของบ้านน็อกดาวน์นะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันความน็อกดาวน์เนาะมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยแข็งแรงหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็จริงหลายๆอย่างนะครับปอจะขอยกตัวอย่างเช่นถ้าลองจินตนาการนะครับบ้านน็อกดาวน์อย่างเนี้ยตั้งอยู่นะครับบนพื้นที่ที่มันแบบเดี่ยวๆเลยนะครับไม่มีอะไรมาบังนะครับทุกอย่างเนี่ยแดดเอยนะครับประเทศไทยนะครับแดดฝนทุกอย่างเนี่ยมันจะโจมตีบ้านแบบสุดๆไปเลยนะครับขนาดบ้านปูนก็ยังเกิดความเสียหายจากการกัดเซาะอะไรพวกนี้เลยนะครับและภาษาอะไรกับบ้านน็อกดาวน์ใช่ไหมครับผมแน่นอนครับสิ่งที่พังไปอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะก็คือตัวประตูนะครับประตูเนี่ยโดนแดดเลียนะครับโดนฝนสาดนะครับ เต็มเลยนะครับใครที่จะสร้างบ้านน็อกดาวน์นะครับก็ต้องคำนึงไอ้พวกนี้ให้ดีนะครับ กันสาดเอยนะครับผมวัสดุทดแทนต่างๆนะครับที่จะเอามาช่วย protect ตัวบ้านให้มันดีที่สุดนะครับก็ลองดูกันไว้แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยที่ปอใช้นะครับก็คือจะเป็นตัวบานเฟรมอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับอลูมิเนียมนะเห็นไหมครับเคาะ เป็นอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยอลูมิเนียมหรอนะครับสามารถทำได้แบบนี้หรอนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้มันเป็นเหมือนลายไม้นะครับผมคือถ้าใช้ประตูไม้เลยจริงๆเนี่ยปัญหาก็คือว่าแดดก็เลียนะครับแล้วก็พวกเวลาใช้ไปนานๆน้ำซึมอะไรนะมันก็จะแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วนะครับเพราะว่ากาวมันอาจจะเสื่อมสภาพนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้วัสดุที่เป็นวัสดุทดแทนแบบนี้นะครับอลูมิเนียมนะครับแน่นอนครับอยู่ยงคงกระพันนะครับผมไม่มีทางพังได้เลยนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าถ้ามันโดนแดดมากๆเนี่ยไอตัวฟิล์มที่มันเคลือบตัวอลูมิเนียมนั้นก็อาจจะแบบ เสื่อมสภาพลงไปบ้างนะครับแต่ว่าเขาก็การันตีไว้นะครับ10 ปี up นะครับ ไม่เสื่อมสภาพนะครับก็ให้ไว้เป็น guideline แบบนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะใช้วัสดุทดแทนนะครับก็ลองดูได้นะครับประตูบานอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้นะครับก็ให้ทั้งความรู้สึก cozy ด้วยนะครับแล้วก็ความทนทานก็มาเต็มด้วยแต่แน่นอนครับแลกมาด้วยราคาที่ก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรแล้วกันนะครับอันนี้ก็ให้ไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่จะตกแต่งบ้านน็อกดาวน์แบบนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงานตกแต่งที่บ้านน็อกดาวน์นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีบ้านน็อกดาวน์นะครับอยู่อาศัยแบบนี้นะครับหรือว่าอยากอยู่แบบ cozy cozy นะครับมีพื้นที่ข้างบ้านนะครับติดตั้งบ้านน็อกดาวน์ขึ้นมานะครับก็สามารถเอาไอเดียพวกนี้นะไปเป็นไอเดียในการตกแต่งได้แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนนะครับกดไลค์นะครับให้ปอนิดนึงนะครับเพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube นะครับมัน remind ว่าเอ้ยคลิปนี้มันดีนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าใครที่แบบมีเพื่อนๆที่กำลังมีบ้านน็อกดาวน์นะครับอยากจะตกแต่งนะครับก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปนิดนึงแล้วกันนะตามช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับFacebook TikTok อะไรใดๆก็ได้นะครับสามารถแชร์ได้นะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆในงานตกแต่งที่ปอจะเอามาเล่าให้ฟังหลายๆคลิปแบบนี้นะครับก็รบกวนนะครับกด Subscribe ติดตามปอไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับปอจะไปตกแต่งที่ไหนที่หน้างานแบบไหนต่อนะครับก็ติดตามได้นะครับที่ช่อง Property Channel นะครับวันนี้ปอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม Property ครับบ๊ายบาย